<c oughs> มาครับก็ได้เลิกได้ยามทานข้าวกันทักทีนะครับหลังจากที่อดข้าวกันไปนานเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปเลยคนดูก็อาจจะก,กินก๋วยเตี๋ยวกันเลยเนาะ <c oughs> และในคลิป,ลปนี้เราจะมาเล่นตัวป่าในแมปปุก,กันครับหรือว่าตัวเหลืองนั่นเองแต่ในตี้ผมเนี่ยชอบเรียกตัวเหลืองว่าแซลมอนครับโดยชาเลนจ์ในคล,คลิปนี้เนี่ยเราจะต้องออกให้ได้หนึ่งเอ็มครับหรือมากกว่าหนึ่งเอ็มโดยที่เราเนี่ยห้ามเก็บของจากกล่องอุปกรณ์ครับและใช่ครับเป้าหมายในคลิป,ลปนี้นั่นก็คือการ ทำตาคุกครับเอาเป็นว่าเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเปล่าแมปคุกเนี่ยจะทําให้เรารวยหรือเจงครับและก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใ,ใจให้กันด้วยนะครับชาร์จพรีเมียมรวมทุกแอปสตรีมมิ่งไว้ที่นี่ที่เดียวทั้งเน็ f ฟ i x กด s n นีและอื่นอีกมากมายรวมไปถึง o u t u b พ p r เมียมเริ่มต้นแค่สี่สิบเกาบาทลิงก์อยู่ใต้ดีสคริปชันครับนี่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 เฮ้ยสักผ้าักผมีเซฟอยู่ มันต้องดวงดีอะได้ของแดงอ่ะผมว่าถ้าไม่ได้ของแดงก็คือแบบพลาดเลยออกให้ได้ล้านหนึ่งาจากไหนไว้ล้านหนึ่งอุย้ยได้แล้วสองแสน So หยิบหลิกก็ไม่ได้อ๋อนี่จุดเกิดเรามันจะมาห้องนี mm ้ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว useful กูว่าแลวกูบอกแล้วิ่งไม่มีผิดเลย และใช่ครับนี่คือเกมแรกที่ผมเล่นตัวเปล่าในแบบคุกเวดันมาเจอถังดำน้ําในเกมแรกซะได้ดีนะคนดูบอกก่อนว่าต้องเอากระเป๋ามาเผื่อด้วยเผื่อเจอถังดำน้าไอตัวผมเองเนี่ยเออก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าบางทีอาจจะต้องเจอก็เลยเตรียมกระเป๋ามาครับดังนั้นไม่ต้องสืบเลยครับว่าหลังจากเนี่ยเราจะทําอะไรใช่ครับเราจะกลับไปเอากระเป๋าเพื่อมาเอาถังดำน้ำําเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าถังดำน้ําถังเนี้ยเราจะสามารถเอาออกไปได้หรือเปล่าอยู่นี่ และเป้าหมายต่อไปนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องไปออกน้ําให้ได้ครับเพื่อเอาถังดำน้ำําถังเนี่ยไปอับแบไตไส์ของเราให้เต็มเลยเราจะเปล่าเหรอครับใช่ครับตอนแรกจะมาทำเควสทำเควสเก็บของออกให้ได้ร้านนึ่งอะแต่ว่า ผมไม่เนี่ยดิผมแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันมาเจอถังดําน้ำมาดิใช้เวลาว่ายน้ำไปประมาณกี่นาทีวะคุณดูผมว่าเราไปฝั่งนน้นดีกว่าสามห้าวิใช่เหรอแต่ผมไปดอนสี่สิบแล้วกัน

เรียบเลยชิวละอไอยาได้ถางละแบบนี้อะไรครับแบบนี้เท่ากับอะไรครับเท่ากับว่าห้าล้านกดไปอัปเกรดเต็มแบ็กไซต์เต็มทุกอย่างแล้วไงตอนเนี้ยมาครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่นแซลวอนเนตาที่สองดีกว่าบอกได้เลยตาเนี่ยระทึกสุดๆตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Uhm เก็บปืนก็ไม่ได้ด้วยนะมันเก็บอะไรไม่ได้เลยอะปืนอะไรอย่างเงี้ยเห็นกล่องส้ม อุ้ยไอ้ยียมันกระโดดมาตามกูมาแล้ว และหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทําไมผมถึงเดินมั่วไปหมดใช่ครับนี่คือเกมที่2ที่ผมเล่นแบบผุกครับทาให้ผมเนี่ยเดินแบบไม่รู้แมปเลยและการที่เราไม่รู้แมปเนี่ยมันทําให้เราเนี่ยเล่นยากมากๆครับคนอยู่ตรงไหนบ้างห้องไหนเดือดบ้างก็ไม่รู้ครับเดินมั่วไปหมดหลังจากนี้ก็เลยเป็นการไล่ล่าแบบหนังอินเดียครับเอออย่าทํากู cút to Ôi Ừ, cút ta, cái ta, không? ta, cút ta, lên s <susur> Yêu dùng cái ờ Ê, nam Hưng Ừ. <coughs> Má, cũng chú. Æy, giờ mà của mì bữa u ốp ấy mạnh mà tắn nhanh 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 บดไดไ้ไม่ได้ครับเฮ้ยเก10้าเสเล้วเก้าเสนแล้วเก้าเสนแล้วท่องไว้เก้าเสนแล้ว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 ยาายาขอบดขอดขยาหน่อยโอ้ยไม่ปกยามาวะ เฮ้ยเสียงมันตามมาแล้วหลายหลายคนที่ดูมาถึงจุดๆนี้ก็คงจะคิดว่าผมก็คงจะตายใช่ไหมครับแล้วก็คงจะไม่รอดตั้งแต่สามตีในห้องสมุดแหละใช่ครับแต่กูยังไม่ตายเว้ยและที่ผมยังไม่ตายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับพระผมดีเว้ยนี่ไม่ธรรมาดานะเว้ยเก๋ชัยโยก็หากันให้ฟักไปหมดอย่ายายา,ยา โอ้ยหลานเร็วอย่านะไม่ว่ามึงจะเป็นใครมาจากไหนหนูตัวนี้เป็นเอลดีจริงๆ มันดีว่ะคนดูใจได้ว่ะกวาจะได้นี่แม่งไม่ใจเรื่องง่ายเลยนะจากนี้ก็แค่รอเวลาสองนาทีอย่ามีใครมายุ่งกับกูตัวเปล่าไม่มีเกาะมีสก,กิลฟิวจัดไอตัวมีตัวเล่นแบบตัวเต็มแม่งมีสก,กิลแบบแม่ตายเอาตายเอาไว้อะตัวเปล่าแม่งกูวิ่งฟิวจัดอยู่ในดงสามตีนั่นนะคนดูเมื่อกี้เนี่ยสามตีอ่ะตัด่อนเดนนี้ไปลงด้วยสุดจัดโอ้ได้เลยครับไปรุ่น เดี๋ยวเอาต่อเดี๋ยวเอาต่อเดี๋ยวเอาต่อเดี๋ยวเล่นต่อเดยเล่นต่อต่กเกมสองเกมสนุกดี <c oughs> ไปและจ้าหนูเงินล้านของฉันหึ <c oughs> ใครก็หยุดวะไม่ได้จริงๆเฮ้ยได้แล้วนี่ไงฉายาเราโอ้สวยเลยครับพี่น้องนี่ฉายาสวยจัดของจริงของจริงร้อยเปร์เซ็นต์ละ นี่ของจริงมึงก่อนเลยมึงด้วยตัวหนึ่งอ้นี่เฮ้ยคนกระโดดซ้ายมือไอ้นี้มีเซฟอันนึงอเอ๊ะ นี่นี่ทางออกทางออกเอาฟาร์มแถวทางออกดีป่ะเผื่อเจอถังเผื่อเจอถังอ้เราเอานี้ทิ้งเถอะวะผมว่าเราจะเจอถังดำน้ำอีกสักอันตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยไม่เจอว่ะ เจอนี่หวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยมึงเลือกตามกูตกทีดีน้องเฮ้ยมีมีไฟเกียรตตรงนี้ด้วยหรอ phải mình có quân cá đồn ná mà mình sẽ đi ở thỏi cặp mà nó bảo quá anh ơi cái điều mình chơi guu này quá มึงเจอกูหน่อยป่ะเกือบไปนะมึงเกือบไปนะเกือบไปนะนี่เฮ้ยวันนี้ปืนอ๊แต่กูมีหมัดเกือบไปนะเกือบไปนะโอ้โหมึงเกือบไปนะถ้ากูต่อยโดนหัวนะมึงมีปืนแต่กูมีหมัดยังไงล่ะเกือบไปแล้วนมึงเกือบไปแล้ว หลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าผมเนี่ยกระโดดไปทําไมใช่ครับไปออกถอดกระเป๋าเนี่ยมันออกได้เว่แต่ว่าช่องในกระเป๋าสํารองของเราเนี่ยมันไม่มีของอะไรเลยครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราโดดไปแล้วต่อยเขาตายเนี่ยเราก็ได้กระสุนของเขามาใส่เซฟถูกปะละ่ะแต่สุดท้ายแล้วหมัดหรือจะสู้ปืนตรงนี้ครับเราก็วิ่งมาเอาเซฟตรงนี้ จำทางได้แล้วเริ่มจำทางได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราข้ามโซนข้ามโซนไปห้องสมุดต,ต่ออ่าผมเริ่มได้แล้วคนดูผมเริ่มได้แล้วผมเริ่มเป็นแล้วเริ่มจำทางโซนนี้ได้แล้วโอเคอกมาทำตามเยอะนะคนดูเดี๋ยวแบบมันทางมันลดเอานะ ครั้งผมมันไม่มีที่เก็บแล้วอะมันเกาะหมวกกระเป๋าแดงผมก็ไม่เอาลงไปฟ่ามไมคือไม่เอาไปเลยอะครั้งขึ้นแต่ว่าครั้งเต็มของมันไม่ได้ปล่อยโอ้ยอ,อยยาดิบแดง มันมาแล้วมึงมาแล้วส่วนกูไปแล้วล <c oughs> อยอะไรเรามาแล้วกูกระโดดดีอะ่ะ มันมาเก็บบิกเฉยมาเก็บบิกเฉยๆลงๆๆๆงเก็บบิ๊กเฮ้ยแล้วมันโดดน้ำตามกูมาเนี่ยนั่นไงมาดิเดี๋ยวกูพามึงบนเป็นหนังอินเดียมามาหนังอินเดียกับกูหน่อยมา อะไรกูดีนักมนะนี่ไปกูปไปมึงใครอีกเนี่ยโอ้ยโอ้า มาดิกูขึ้นบันไดอ่ะตามกูมาเออกูไปเล่นหนังอินเดียอ่าแล้วทีนี้กูไปฝั่งนี้ป๊าบมึงมาตามอะไรตัวเปล่าแบบกูเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ยา